เห็ดระโงกขาว ดอกเหลืองเนาะ
เห็ดไข่จ้าพี่น้อง
ไข่ดอกนึง อ่อนขาเนาะ ขายาวขาดลากอยู่
เอาเลย
เห็ดละโงก
เก็บเลย
โอ้ดอกงามๆเห็ดระโงกขาวดอกนี่
แจ้งแล้วเด้อจ้ะนี่เฮามาแต่เช้าพุ่นละมื้อนี้
งามงามดอกนี้
เบิ่งยอดเห็ดที่ใดก่อนจ้ะเฮาบ่ได้ถ่ายเด้อคนหลายเฮาก็เลยฟ้าวเก็บก่อนจ้ะ อันใดพอเฮาบาดนี้ เอาสวัสดีก่อนเด้อตอนเช้าๆเด้อสวัสดี เดี๋ยวก็สวัสดีเด้อจ้ะตอนเช้าๆเด้อพี่น้อง
สวัสดีครับ
จ้า มาพบพ้อกับเฮาสองคนอีกละจ้ะในโคกในป่า มาหาเก็บเห็ดอีกละ จะได้ก็ตามรุ่นตามชมไปนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง
แต่ว่า คนกะเขาเจ้าก็มาไต่เอาแด่แต่พุ่นแต่5-6 ทุ่มพุ่นล่ะ
เจ้ามาไต่เฮาก็เลยฟ้าว
จักสิได้ส่ำใดก็สิพอได้กินอยู่หรอกครับ
จ้า ไปลุยกันต่อเฮาบาดนี้ พ่อเห็ดหมู่เห็ดระโงกเหลืองน้อยจ้า
ดอกส่ำเก่าหั่นล่ะครับ
มื้อนี้เช้าของวันที่19สิงหาเนาะจ้ะ เมื่อวานนี้เฮาบ่ได้มา งามบ่พ่อ
ก็บ่ปานใดดอกมันดอกน้อย
จ้า โอ้ยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาเป็นตาได้เห็ดบ่น้อมื้อนี้ คือเป็นวองแวงวองแวงสิเนาะ จะได้ก็ลุยกันเฮาอีกไปอีกจัก ยกเฮา
ฝนบ่ตกบ่มื้อนี้
จักบ่รู้ เอาเลย
เห็ดระโงกเหลืองครับ กำลังจูมสองดอกน้อย
จ้า ต่อระโงกบานเด้อจ้าพี่น้อง
อ๋อลำบากแล้วเนาะ
งานเกียงแซ่บคือเก่านั่นแหละ
พอได้อยู่ดอก
ได้แตะบานมื้อนี้
โงกเหลือง จุ่มหนึ่งครับ ไม่ได้เห็นหมูใหญ่เท่
โงกคือเก่าหั่นล่ะจ้า
โงกเหลืองครับ ดอกบาน
ดอกบานจักสิได้บ่ได้ได้อยู่บ่
ได้อยู่
เออได้ก็เอา ต่อเลยเด้อจ้าพี่น้อง อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ
ดอกจุ่มน้อยครับ
ที่เอาใบไม้ออก
ต่อมาที่เห็ดผึ้งสาดครับ
สาดต่อจ้า
บานแล้วล่ะ
ไม่แตกจังสั่น
มาเถ่าเถอะ
ได้อีกดอกนึงนะ
พี่อีกดอกนึงครับ
เห็ดไข่ จีน้อย
เห็ดไข่ครับไงมันก็บ่ทันดอก คนมาหลาย
จ้าพ่อ มีละโงกเหลืองหน่อย
สองทีนึง ฮ้อนอยู่
สิไล่ไปดอกบานบัดนี้ เห็นหงดีบ่เนาะ
ตัดเอา
ใบไม้มันอันนั้นเออตัดเอาโลดใบไม้มัน โอ้อีกดอกหนึง
โอ้หัวขาดซ้ำเอาแต่หัว
จ้ะ
ไปเกียงดอก เห็ดละโงกบาน
ขาวน้อย
ขาว ดอกนึง
พ่อดอกบานเด้อมื้อนี้จ้ะพี่น้อง
ไปมันดอกจุ่มมันจะไปแล้วห้อยเชียเพิ่น เห็ดตะไคร้น้อยดอกนึง
ไข่เขียวนั่นนี่เนาะ
แม่นไข่เขียวมันดอกบางนี่
เห็ดตะไคร้จ้ะ คนเอาหายจักอยู่ไสบุจ้ะเอาเองเลยล่ะ เห็ดละโงกจ้า โอ้ยโอ้ยมีอีกดอกนึงจ้า
ละโงกขาว ดอกน้อย เห็ดละโงกเหลืองน้อยสองดอก
จ้าจ้า ละโงกแล้วจ้าพี่น้อง
ละโงกเหลืองครับ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
ดอกงามอยู่นี่ดอกนี้เนาะ
ดอกเนาะ ได้แต่ดอกจังซี่ล่ะ จับก็เต็มไม้เต็มมือเด้
ดอกนั้น ดอกนั้นบ่ได้เด้อ หามาเอาอีกดอกนึง ต้องค่อยๆก่อนมันสิตาลาย มันยังนี่
เอาที่ว่ายังเชียว
เอ้า ไข่มันเด้อพี่น้อง
ใส่อีก ตอนนี้วะ
จ้า
ไข่ครับ
รวม
รวม
นี่ได้อีกนี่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 
เอา โอ้ขึ้นเป็นหมู่ใหญ่อยู่เนาะ
เพิ่งทราบจ้าพี่น้อง
สองดอกบานครับ
บานเนาะ ก็บ่เฒ่าเด้
กับมันบ่มันกับบ่ถือฝนมันก็เลยอันนี้ถือฝนนี่เปื่อยละ
จ้าโลด
เห็ดระโงกขาวครับ
บาน
เออทั้งบานทั้งเหี่ยว
เหี่ยวอ่ะ
ขาเหี่ยวดอกกันอยู่
ดอกแข็งเฮ็ดดินเด้อจ้าพี่น้อง อ่ะตัดขาให้แน่ เป็นจั่งใดพี่น้องหมานบ่มื้อนี้
เครื่องตาเหรอครับ
จ้าไปกันต่อเนาะ ละโงกจ้า
ละโงกสีน้ำตาล
ขนาดว่าคนมาแล้วมันก็ยังเหลือให้เฮาอยู่
มาไต่เอาสองคนสามคนอยู่
เอาหนึ่งไข่จ้าพี่น้อง
เห็ดระโงกขาว
เอาหน่อย
ไข่เดียว เป็นไข่เดียว
เฮ็ดนาแล้วจ้า คือมีอยู่ผู้เดียวเพิ่นนี่
ดอกงามขาวดีเลยแข็ง
เอาเลยจ้า ไข่เด้อพี่น้อง
ไข่เห็ดระโงกครับ
แล้วก็ขยายมาฝั่งนี้ ไข่นี่ส่วนหน่อยที่สิพ่อมื้อนี้เนาะพ่อ
บ่หลายนะ คนก็หลายหลาย
มานอยู่ดอกมื้อนี้ก็ได้พอได้กิน
หกไข่ครับ
เอาเห็ดผึ้งดอกนั้นเด้อเลยพุ่น
ได้อยู่
จ้าโอ้ยบานเท่านี้จากแล้วพี่น้องมาบ่ทันเลยมื้อนี้
โอ้เห็ดละโงกไง
<laughs> คือบ่ถ่ากันแน่อุตส่าห์มาจอบอยู่
ครับ บานมาทาละ ตัดขาก่อน
จ้าเอาเลย
เห็ดไข่ครับ
ตัวลองงามละโงกต่อเลยนะจ๊ะสามไข่เฮ้ยแต่สะอ่อนปิตุปุตุปิอยู่
กำลังงามเนาะ ดอกกำลัง
พ่อดอกเถาแล้วมาเอาดอกไข่มัน <laughs> บ่เป็นดอกตูมนี่ดอกไข่นี่อีกบ่
ต่อครับมีเห็ดไข่อีกดอกนึง
มีไข่อีกบ่ งามเลย มีกับตาจักหน่อยดูพี่น้องเอ้ยไข่เขียวเนาะพ่อ
ไข่เขียว น้ำน้อย
เฮ็ดดินจ้าเฮ็ดนาแหละ
สองดอก
เฮ็ดไข่
เห็ดตะ ไคร้จุ่มน้อยดอกหนึ่งครับ
สิมาญาติกันเว้าแล้วเฮา เฮ็ดไข่อีกดอกหนึงจ้ะบ่ไกลบ่ไกลกัน
ดีน้อยเนาะ
ดอกใหญ่เอาเบิดละจ้าเอาเลยพ่อ
กะ เห็ดลูก
โอ้คนแหม
ขาว โอ้เสียงคน <laughs> มาน้ำหลังเพิ่นนี่
มาเปลี่ยนปลาใหม่แล้วเด้อจ้ะนี่ขึ้นมาที่หลังเพิ่นไป นี่ละโงกสองดอก
ชมพูต้องเปียกๆ
เอาไหมต่อกันเลยเด้อจ้ะกับสองดอกเมื่อกี้
ไข่สามไข่ อันนี้ก็ แต่นี้ก็เอาละ ตัดเนี่ย
งามๆคือเก่า
งาม
เอาพ่อ
อีกดอกหนึ่งเห็ดละโงกเหลือง
อยู่แถวเดียวกันนั่นแหละจ้ะ
เห็ดระโงกเหลืองครับ บ่แล้วเห็นไหม
ห่มเก่าที่เราเคยมาเอาเด้อจ้ะนี่
ออกดีนี่มันได้ออกอะ
บ่เฮามาจอบหลายเทื่อแล้วมันบ่ออกไงเพิ่งออกไงเห็ดหาก็เริ่มออกนะจ้ะป้าเนี่ยมีอีกบ่
สามดอกอยู่พุ่นอีก
จ้าไปเบิ่งเฮาเอาไหมพ่อ
ดอกน้อยหน่อย
มัน บังใบไม้บังง่าไม้
ดอกเพิ่นกำลังงามอยู่
จ้ามีอีกอยู่บ่
บ่ หาไปเรื่อย
อ๋อได้จากดอกอุ้มนี่หาดอกเนาะห่มนี่เนาะ
ผมมีหาดอก
จ้าได้บ่พ่อ
อยากอันตัวนี้
ไปซูมเข้ามาดินี่มันอยู่ในขี้หินพ่อจ้ะ
ดี
ไปซูมเข้ามาเอาออกมาแล้วกัน
สามดอก
ใส่กันก่อนเด้อแป๊บนึงจ้างามเลยเนาะพี่น้อง
บ่เห็นบังก็ดอกน้อย ดอกนึง
สร้างมีดอกเดียวเนาะโอ้ขาเพิ่นน่ะอยู่เลิกแท้พอเป็นหมู่จ้าเทื่อเห็ดกอเฮานี่
ก็กับมันเนาะมันหลาย
แม่นอยู่เนาะ
ครับเห็ดนาแหละสองดอก
ไข่เนาะจ้ะคนหลายมื้อนี้โอ้ยเห็ดบ่ได้แล้วพี่น้อง
ดอกน้อยดอกนึง
ย่าได้ไปเอาหน่อไม้แล้วบัดนี้จ้ะแล้วก็สิได้ลงเมื่อละเห็ดไข่อีกจ้าเห็ดไข่จ้ะเห็ดไข่เห็ดไข่ไข่เห็ดระโงกจ้าสองไข่โอ้พ่อใหญ่โอเล่เราไปเอาอันหน่อไม้แล้วจ้ะเห็ดเผิ่งจ้าเผิ่งหางนกยุงดอกใหญ่ดอกหนึ่ง เห็ดไข่เด้อจ้าโอ้ไปใส่ละ เห็ดไข่จ้าหนึ่งดอกตัดผิด นั่งเบิ่งคนเอาหน่อไม้ก่อนจ้ะบัดนี้ <laughs> เบิ่งเห็ดเฮาพี่น้อง ก็พอดีเต็มกระตาหั่นล่ะจ้ะ ยอดเห็ดเฮา คนหลายแฮงคนหลายอีหลีมื้อนี้ ก็ได้ย่างไปซะก็พอแต่คนจ้ะ ก็เลยเอาซ้ำนี่แหละเห็ดก็ได้ เอาพากันออกมาเอาหน่อไม้จ้ะให้ หมุนเข้าไปอยู่พู้นแหล้วคนหมุน ลมเย็นเย็นอยู่ในป่า จังหน่อยก็ออกแล้วล่ะจ้ะนี่จังหน่อยก่อนพากันเอาหน่อไม้แล้วก็สิพากันลงเมือแล้วจ้ะ
ถ่ายมึงโอ้มึงทำไมกอเดียวแล้วครับ
มันตัว ข้านช้างหลางอยู่พี่น้อง เอา กอเดียว คนไปเอาแต่เห็ดคนบ่สนใจหน่อไม้เลยเนี่ย มันจะหน่อบักใหญ่ๆ โยนออกมา เอาหน่อไม้หวกเด้อจ้ะมื้อนี้ หน่อไม้ไร่เอาอยู่บ่พ่อ
บ่อันนี้ก็เอาไว้แล้วเนี่ย แบกไว้บ่เนี่ย
<laughs> แบกลงเขาไว้บ่เนาะ
เอาไปขอพี่เฮ็ดนั่น
เฮ็ดหน่อไม้ถุงว่ะ
ไม่ถูก เมืองครับ กอเดียว
กอเดียว เฮาก็พากันย่างลงมาเฮารถแล้วเด้อจ้ะพี่น้องก็สิพากันเมื่อละบาดจ้ะนี่ มาเบิ่งยอดเห็ดที่ได้เฮาจ้ะ โอ้โห
มันหมันมื้อนี้หมันคือเก่าหั่นล่ะ ก็งามอยู่เห็ดอะเห็ดละโงก
เห็ดรวมก็ได้เนาะมื้อนี้เนาะก็ได้บ่หลายปานใด
ถือว่าก็โอเคอยู่ครับมื้อนี้ครับ
ให้เบิ่งบรรยากาศจักหน่อยก่อนน้ำตกน้ำ คันฝนแห้งฝนหลายนี่น้ำนี่สิหลายกว่านี้จ้ะ
อาจสิถามยากเด้
แล้วก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ลาพี่ลาน้องกลับบ้านละ มันอยู่ดอกมื้อนี้ก็ได้ก็เกือบเต็มตาคือเก่า
ติดตามกันใหม่ครับ
เอา
สวัสดีครับ
จ้าขอบคุณด้วยจ้ะพี่น้องในการรับชมจ้า สวัสดีค่ะเมื่อเราเด้อ